ลัคนาราศีธนูพฤษภาคมนี้ ควรใช้สติก่อนพูดและลงมือทำจะรอดได้จริงหรือไม่ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกรทเทวานะครับ และคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่คนที่เกิดในช่วงลัคนาธนูนะครับ ก็คือเอาเวลาเกิดนะครับ ไปผูกดวง แล้วลัคนาสถิตธนูนี่จะแม่นมากนะครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้นะครับ ก็เกิดในช่วงราศีธนูก็มาฟังได้เช่นเดียวกันนะครับ และอยากจะบอกเลยนะครับ ว่าข้อดีการกดติดตามช่องนี้นะครับ ก็คือกดกระดิ่งตรงนี้ทั้งหมดด้วยนะครับ2ครั้งเขาจะเป็นภาพนี้นะครับ ดีอย่างไรครับเสมือนมีอาจารย์เกรทเทวาครับเป็นเลขาส่วนตัวครับ คอยอัปเดตดวงวางแผนชีวิตล่วงหน้าให้นะครับ ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนนะครับ ตรงนี้โดยเฉพาะเดือนนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องหาทางแก้เลยนะครับ และคำพยากรณ์นี้ครับเป็นการทายดาวจรเป็นภาพรวมนะครับ บางท่านฟังตั้งแต่เดือน เมษายนนะครับ แต่ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเดือนพฤษภานะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ และถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงบวกดาวจรนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้นะครับ นี่ครับคือดวงดาวนะครับ ของเดือนพฤษภาคมจะสังเกตเห็นว่าจะมีดาวหลายดวงครับ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวราหูครับไปสถิตราศีพฤษภนะครับ และแน่นอนครับราศีพฤษภนะครับ เป็นราศีของภพอริ ของชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าอริหลายดวงต้องทำยังไงครับ ระวังคำพูดสิครับ ปากนิ่งไว้ดีที่สุดนะครับ และที่สำคัญระวังลูกหลงด้วยนะครับ คือเดินทางไปไหนมาไหนต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ และอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์ จะมีปัญหาผิดใจกันได้ จะมีเรื่องมีราวกันได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้ จงมีสตินะครับ ดีที่สุดและเราจะผ่านได้นะครับ ในส่วนของ การเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่า ดาวเสาร์ดาวตัวแทนของกระดุมพระการเงินยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ยังมีให้ใช้มีได้อยู่นะครับ ก็จะได้มาจากการเดินทางก็ได้นะครับ ความรู้ประสบการณ์เก่าๆยังช่วยเราได้นะครับ หรือ การทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะเพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวเราเห็นไหมครับ ไปอยู่ในเรือน สหัชชะนะครับ ที่แปลว่าติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ แต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ ดาว พฤหัสถูกไหมครับตนุไปอยู่สหัชชะสหัชชะไปอยู่อริครับและอริร่วมกันอีกหลายดวงเลยเนี่ยเพราะนั้นก็เลยเป็นเหตุนะครับ ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูด เพราะดาวพุธ ไปเจอดาวราหูเขาเรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ โอ้โหเรียกว่า เต็มๆเลยครับและอยู่ในเรือนอริด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องนิ่งต้องมีสติต้องอย่าใจร้อนนะครับบางครั้งอาจจะโดนนินทามีคนมาหมั่นไส้มีคนไม่ชอบขี้หน้าเราโอ้โหโดนอะไรอย่างนี้นิ่งไว้ครับพยายามอย่าไปตอบโต้ครับเพราะดาวอริอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วดาวศุกร์เป็นอริตั้งแต่วันที่6เดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นอริคืออะไรรู้ไหมครับแปลว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้เขาจะแค่เห่าเขาจะแค่ดุด่าว่ากล่าว อิจฉาริษยาแต่ไม่สามารถมาถึงตัวเราถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปเอาคืนเขาเพราะถ้าเราไปเอาคืนเขาเราเนี่ยจะเจ็บตัวนะครับเพราะฉะนั้นนี้ให้รู้ไว้นะครับว่า เจอได้นะครับแล้วทางแก้คือนิ่งเข้าไว้ครับนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นี่ครับก็จะผ่านได้นะครับมีสติครับคิดก่อนพูดคิดก่อนทำเดินทางไปไหนพกของดีติดตัวให้เยอะๆพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระราหูหลวงปู่ทวดอะไรต่างๆนะครับทำได้เลยนะครับตรงนี้จะช่วยให้เราผ่านจากช่วงยากๆได้นะครับก็แค่เดือนเดียวแหละครับหลักใหญ่ใจความเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่1เดือนเท่านั้นนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะวันที่15พฤษภาเห็นไหมครับหลังจากวันที่6พฤษภาวันที่15พฤษภาดาวอาทิตย์มาเสริมอีกดวงหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่า มีอะไรที่ต้องวุ่นวายพอสมควรนะครับตรงนี้ และพอหลังวันที่26ครับ ดาวเสาร์ครับพักองศาดาวการเงินพักแล้วนะมียึกยักแล้วนะครับบริหารให้ดีเพราะนั้นต้นเดือนครับ1ถึง เขาเรียกว่า25นี้ต้องทำให้เต็มที่เลยนะครับเพราะมันจะได้เป็นกอบเป็นกำเพราะหลังจากนั้นมันจะเริ่มช้าลงช้าลงช้าลงเห็นไหมครับเราต้องทำให้เป็นแล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆต้องรอบคอบนะเพราะพุธอันธพาลวิวาทราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของเอกสารจะมีปัญหาได้ดาวพุธเป็นตัวแทนดาวการงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานเราไปอยู่ในมุมอับไปอยู่ในมุมอริและไปเจอดาวราหูคู่ศัตรูแต่ก็ดีมีดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยคอยช่วยเห็นไหมครับในเสียมีดีก็แปลว่าเฮ้ยถึงเราจะเจอปัญหานะถ้าเราไม่แย่จนเกินไปเช่นไม่ใช้อารมณ์มากเกินไปไม่ใจร้อนไม่พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยยังจะพอผ่านได้ทำงานต้องรีเช็คนะครับ ตรวจสอบ2รอบ3รอบหรือถ้างานเราจังหวะเนี้ย ไม่ต้องทำได้คือลาพักร้อนบ้างหรือหยุดโควิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยให้คนอื่นทำแทนได้ให้ทำไปก่อนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ครับเพราะว่า หลังวันที่21ไปแล้วเนี่ยดาวการงานคือดาวพุธเนี่ย เขาเรียกว่าเดินพักองศาเดินถอยหลังอีกเห็นไหมครับก็จะยิ่งมีปัญหาได้ แต่ถ้าเราพักองศาเนี่ยเราไปหาลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆสินค้าเก่าๆนะครับปัดฝุ่นมา ขึ้นเชลฟ์ใหม่ขึ้นวางขายในโลกออนไลน์ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้เห็นไหม ใช้จังหวะเวลาให้เป็นเนี่ยอย่างไงเราก็จะผ่านได้แล้วก็จะรอดได้นะครับตรงนี้ เพราะนั้นเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังนะครับมีสติอย่าใจร้อนในทุกๆเรื่องเลยนะครับบอกเลยโดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะครับแล้วก็การงานเป็นหลักเนี่ยเพราะดูแล้วงานจะเข้าภพอรินะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเรียกว่าบางครั้งต้องซิกแซกเห็นไหมไปตรงๆไม่ได้ในช่วงจังหวะนี้นัดคุยตรงๆที่ออฟฟิศไม่ได้ไปคุยนอกรอบไปคุยข้างนอกไปคุยในเวลาอื่นคุยกลางคืนหรือใช้โซเชียลในการคุยแทนอะไรแบบนี้นะแล้วเวลาคุยก็ต้องมีสติใจดีๆถ้าเขาใส่อะไรมาอย่าเพิ่งไปเอาคืนนะครับอย่าเพิ่งไปใจร้อนเดี๋ยวจะเป็นคลิปเดี๋ยวจะฉาวแล้วจะมีปัญหาอีกเห็นไหมครับแต่ถ้าเรารู้จังหวะอย่างนี้นะเราก็นิ่งๆเข้าไว้หาวิธีการแยบยลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคิดแผน1แผน2แผน3ที่ทำหลายๆแผนเราก็จะผ่านได้ไม่ใช่ว่าทำแผนเดียวหรือทำหลายๆงานเลยจ็อบเนี้ยเพราะงานเดียวอาจจะมีแป๊กมีปัญหาแล้วก็ต้องหาลูกค้าเผื่อไว้เยอะหรือทำงานทำไว้หลายๆจ็อบหลายๆที่มันก็จะผ่านได้นะครับ นะอันนี้ให้ไว้เป็นแนวทางหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับว่าที่ต้องการจะสื่อคือเฮ้ยเราจะต้องเผื่อไว้และคำพูดเราอาจจะต้องให้ ละเอียดละอ่อนคิดก่อนพูดหรือพูดเพื่อแก้ปัญหาจะเจอปัญหาแล้วเราก็เข้าไปแก้เราก็จะแก้ได้โดยใช้ความรู้สติปัญญาลูกล่อลูกชนไหวพริบปฏิภาณที่เรามีนะครับเพราะว่าเดือนนี้ใช้ศักยภาพให้เต็มร้อยเนี่ยคุณผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องความรักบ้างครับ โอ้โหก็ยังไม่พ้นนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยเห็นไหมครับไปอยู่ใน เรือนอริดาวพุธพัชภพปัตตานิด้วยนะครับคนรักคู่ครองหรือคนโสดเห็นไหม คนโสดมีเกณฑ์แอบแซบครับเพราะอะไรก็พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารแต่ก็พุธอันธพาลวิวาทราหูด้วยนะครับ มันจะฉาวมันจะโดนหลอกเอานะครับเพราะอยู่ในเรือนอรินี่ไม่ใช่เรือนที่ดีนะเพราะฉะนั้นใครมีคู่ช่วงนี้ระวังครับคนโสดอย่าไปไหน2ต่อ2อย่าไปกลางคืนจะโดนปั้มจะโดนเสียตัวจะโดนฉุดไปได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะมันจะเป็นที่ต้องตาต้องใจแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งกายต้องให้มิดชิดเรียบร้อยเข้าไว้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะอย่าเล่นกับไฟไฟมันจะไหม้ตัวเราถ้าโสดอยู่ตอนนี้จะรอดก็คือไม่ต้องไปคุยกับใครเยอะเพราะคนที่เข้ามาช่วงนี้บอกได้เลยว่าเข้ามานี่หวังเคมเราต้องการไม่ตัวเราก็เงินเราเท่านั้นไม่ได้รักเราจริงครับ นี่พูดขนาดนี้เลยนะแถมมีดาวอังคารเนี่ยนะครับอยู่อีกทั้งเดือนมาจากเรือนปุตตะด้วยก็มองเราเหมือนเป็นกิ๊กเป็นอะไรมากกว่านะครับไม่ได้เป็นตัวจริงหรืออาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะเรามาก็เป็นแค่ตัวสำรองเห็นไหมคนที่ โสดอยู่แล้วยังเรียนอยู่ยังไม่พร้อม ดับไว้ก่อนเลยนะเรื่องความรักเดือนนี้นะแต่ถ้าใครที่โตแล้วรับผิดชอบตัวเองได้แล้วอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยแต่บอกเลยว่าไม่ได้เจอของดีแน่ๆนะครับตรงนี้ต้อง พยายามให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนคุยกันไปก่อนนะครับตรงนี้บอกไว้เลยนะครับ ส่วนคนมีคู่ครับประคับประคองอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัส ก็อยู่ในเดือนพระราหูราหูไปเจอดาวพระพุธอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุธอันธพาลวิวาทราหูให้ใจเย็นๆนะค่อยพูดค่อยจาดาวแฟนไปอยู่เรือนอริมันเหมือนเขาจะมีปัญหาเขาจะมีอุปสรรคก็ได้นะหรือเขาจะชวนเราทะเลาะก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจ take care service เข้าใจเขาหน่อยว่าเดือนนี้เขาอาจจะเหนื่อยล้าอ่อนแรงเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นกาวใจเป็น ที่พึ่งเป็นที่ปรึกษานะครับเข้าใจเขาไม่ใช่เขาแรงมาแรงกลับก็พังสิครับนะครับตรงนี้ยิ่งมีดาวอังคารดาวแห่งความใจร้อนด้วยสามารถที่จะแตกหักเลิกลากันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระวังคำพูดกันได้เดือนนี้ก็ผ่านนะครับแล้วก็ฝากวันที่21เดือนพฤษภาไปแล้วครับ เห็นไหมครับดาวพุธพักอีกเขาอาจจะเจ็บป่วยเบื่อเซ็งหน่อย อะไรก็ไม่รู้โควิดอีกโอ้โหหลายอย่างนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาได้เพราะนั้นก็ต้องระวัง นะ ถ้าระวังเนี่ยเราจะไม่ได้เลิกถ้าไม่ระวังถ้าประมาทมีเกณฑ์เลิกกันเลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับและช่วงนี้ก็มีไวรัสโควิดมาด้วยเพราะนั้นก็ทำอะไรก็ safe safe หน่อยวางแผนดีๆนะครับหลายๆชั้นเพื่อ ป้องกันไว้ก่อนนะครับตรงนี้ โอ้โหทีนี้ถ้าพูดเรื่องสุขภาพตัวเราบ้างนะครับเรียกว่าพอมีดาวไปกองอยู่เรือนอรินี่เป็นได้หลายโรคเลยนะครับ ช่องท้องเอยลำไส้เอยหลอดลมสายตาอะไรพวกนี้นะความดันไขมันคอเลสเตอรอลเพราะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพนะและยิ่งตอนนี้มีอะไรโควิดไวรัสมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ไปที่สุ่มเสี่ยงคนเยอะๆนะเพราะถ้าดวงนี้นอกจากได้ลูกหลงแล้วที่ผมบอกเนี่ยก็หมายถึงติดเชื้อไวรัสได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะดวงอย่างนี้นะควรเก็บตัวนะครับไม่ควรไปไหนโดยไม่จำเป็นถ้าไปก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดสูงสุดนะครับ มี distance มีความห่างมีอะไรแบบนี้นะคุณจะผ่านได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องโชคลาภครับ แน่นอนครับดาวโชคลาภก็คือดาวศุกร์นั่นเองครับไปเป็นอริเนี่ยก็ไม่เด่นครับ นะ ถ้ามีพื้นดวงเนี่ยเวลาจะเล่นเดือนนี้ต้องซิกแซกครับ6 9อันนี้ต้องกลับหน้าดักหน้าดักหลังอะไรสารพัดเลยนะเพราะนั้นเบาได้เบานะครับหรือจะเสี่ยงก็ต้องฝากคนอื่นซื้อนะครับจะมีมุมถูกได้จากฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาให้โชคอะไรแบบนี้นะครับก็จะพอผ่านได้อยู่นะแล้วก็ นะครับฝากไว้แล้วกันนะไม่ต้องไปเยอะนะครับในเดือนนี้นะครับเรื่องโชคลาภเป็นเดือนที่ต้องเก็บตัวมากกว่านะครับ ครอบครัวนะครับก็มีเรื่องต้องคุยต้องเคลียร์กันแล้วถึงเวลาแล้วล่ะเพราะว่าพันธุสหัสชะสหัสชะอลิครับโอ้โห ก็ฝากไว้เลยครับกระทบกระทั่งกันทางคำพูดเนี่ยแหละท่านหอมน้ำใจกันดีๆนะครับเพราะฉะนั้นใครอยู่ราศีธนูช่วงนี้ จะมีเกณฑ์ทะเลาะกับ ญาติพี่น้องได้หมดนะครับพ่อแม่ คนใกล้ตัว ฝากไว้ครับมีสติจะผ่านได้นะครับเดือนนี้ ไปทำบุญเยอะๆเลยก็ได้นะแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้นะยิ่งดีเลยนะครับ ส่วนบริวารเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ยังดูดีอยู่นะครับดาวอังคารเล็งลัคนา บริวารก็จะเป็นตัวช่วยเราได้เพราะเดือนนี้เราจะเจออะไรเยอะเลยเรื่องงานเพราะฉะนั้นเราทำเองเราจะเหนื่อยมากแต่ถ้าเราโยนให้คนอื่นทำได้เช่นมีบริวารมีลูกน้องก็ให้เขาทำไปนะครับเขาก็จะทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีลูกหลานมีเกณฑ์สอบติดหรือจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะครับตรงนี้เห็นไหมก็เป็นจังหวะอะไรที่ดีๆนะครับ แล้วก็เลข มงคลนะครับ19570ครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูได้นะครับก็ฝากไว้นะครับมีสติคิดก่อนพูดก่อนทำนะครับระวังโควิดและระวังลูกหลงนะครับไม่ใจร้อน ทั้งเรื่องการเงินการงานและความรักนะครับมีสติ safe safe หน่อยทำแผน1แผน2แผน3ซิกแซกตัวเองไว้เดือนนี้เราจะผ่านได้เป็นกำลังใจให้นะครับ
และท่านใดที่ฟังแล้วนะครับสนใจอยากตรวจดวงเป็นการส่วนตัวนะครับยินดีนะครับเพราะเราจะดูหมดเลยนะครับไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารนะครับ ศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลลายเซ็นทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนะครับตรงนี้ เราจะหาทางออกให้ครับด้วยประสบการณ์กว่า10 ปีนะครับอย่างน้อยก็บอกช่วงเวลาที่ดีได้นะครับตรงนี้ นะแล้วก็จะฝากไว้เลยนะครับว่าอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูนะครับเหมือนคนป่วยครับถ้าเป็นระยะ3ระยะ4แล้วนะครับพอมาดูเนี่ยจะรักษายากครับรักษาไม่หายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะ1หรือมา check up เนี่ยก็จะป้องกันได้เลยแล้วก็ไม่เป็นได้เห็นไหมครับเหมือนกันครับถ้ามาดูดวงเนี่ยถ้าคุณอยู่ในภาวะปกติไม่ได้เป็นอะไรมาฟังเนี่ย ฟังเสร็จนะครับมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะช่วยให้คุณเนี่ยมีเงินแสนเงินล้านหรือสมหวังความสำเร็จได้เลยนะครับด้วยค่าครูเพียง799 บาทครับคุณจะหาเงินอีกเป็นแสนเป็นล้านครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้สนใจก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์นะครับเพิ่มไปที่ @GreatTewa65 ตามนี้เลยนะครับแล้วก็แตะปุ่มเพิ่มเพื่อนเลยนะครับจะมีข้อความตอบรับนะครับเป็นกฎกติกาวิธีการดูดวงนะครับ เราก็ไปอ่านให้ชัดเจนนะครับรายละเอียดถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวนะครับตรงนี้ แล้วก็บอกช่วงเวลาที่สะดวกมาก่อนก็ได้นะครับถ้าได้แอดมินก็จะจัดให้ถ้าไม่ได้จะบอกช่วงเวลาที่สะดวกกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูดวงกันนะครับ และท่านใดนะครับที่อยากกระตุ้นยอดขายนะครับมีรายได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยนะครับในการเชียร์สินค้าครับโดยรับออกงานอีเวนต์นะครับเพื่อเพิ่มรายได้และยอดขายนะครับจากภาพที่เห็นก็ขายดีมากเลยนะครับขายได้หลายสิบคันเลยก็ว่าได้นะครับและดูดวงวางแผนชีวิตด้วยกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับก็รับออกงานอีเวนต์ครับสนใจก็ติดต่อ LINE ID นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับตรงนี้ และถ้าใครอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีครับ ฝากไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับคอมเมนต์นะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆเท่านั้นนะครับและจังหวัดเกิดนะครับถ้าใคร เวลากว้างๆก็อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับและสุดท้ายครับอย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา